ทุกคนผัดกะเพราเราปลูกเองดูดิน่ากินปะ มาเด็ดพริกไปทำผัดกะเพรากัน นี่เวลาปลูกไว้แล้วมันออกผลผลิตนี่ก็ชื่นใจมากเลยนะ เดี๋ยวอันดับแรกนี่เอาพริกก่อน เดี๋ยวไปเด็ดกะเพรา กะเพรานี่ก็อย่างงามเลยนะเนี่ยดูสิไม่ได้เด็ดนานแล้วนี่ออกดอกเต็มเลย ได้แล้วกะเพราปลอดสารที่เราปลูกเอง อ่า เดี๋ยวเราก็มาเตรียมผัดกะเพรากันนะ ไป เขามีเชฟกระทะห่างอันนี้เชฟหนุ่ย เชฟหนุ่ยกระทะไม่ห่างกระทะติด และนี่บ้านเรามีกะเพราเองเราจะใส่กะเพราเท่าไหร่ก็ได้ โหน่ากินอ่ะ เมนูโคกหนองนาวันนี้นี่กินง่ายๆเลยนะไข่เจียวกับผัดกะเพรา กินให้ง่ายอยู่ให้ง่าย ใช้ชีวิตแบบ ง่ายๆ อืมอร่อยอร่อย อร่อยไหมคะ กุ้งแช่น้ำปลาอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาได้อะปลาทำให้ปลากินผัดกะเพราเป็นเหรอ ไม่เผ็ดเหรอลูก เก่งแล้วเก่งแล้ว